อัปเดตเรื่องตัวประกันนิดนึงนะครับ อันนี้สำคัญเพราะว่ามีพี่น้องคนไทยที่เป็นแรงงานเนี่ยโดนจับไป ยี่สิบเอ็ด คน เมื่อวานเนี่ยมีการปล่อยตัวตัวประกันนะครับ ชาวอเมริกัน สอง คนปล่อยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกลุ่มฮามาส ซึ่งเหตุผลหลักๆเนี่ยเวลาที่เขาปล่อยตัวประกันเนี่ยเขาก็จะบอกในเรื่องของมนุษยธรรมเนาะเป็นหลัก ล่าสุดนะครับ หลังจากที่เขาปล่อย เอ่อ ตัวประกันผู้หญิงสองคนที่เป็นชาวอเมริกันออกมาแล้วเนี่ย วันนี้กลุ่มโฆษกของทางฮามาสเนี่ยเขาบอกเขาจะปล่อยตัวประกันอิสราเอลเพิ่มอีกสองคน แล้วก็อ้างเรื่องของมนุษยธรรม แล้วก็จะปล่อย ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าทางอิสราเอลเนี่ยกลุ่มฮามาสนะเขาบอกว่าทางอิสราเอลเนี่ยปฏิเสธ ไม่รับการปล่อยตัวประกันครั้งนี้ เพราะว่าอยากทำสงคราม อยากจะจัดการให้สิ้นซาก ทางอิสราเอลเนี่ยโดยนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยเขาก็ได้บอกนะครับ ทวีตใน X บอกว่าฮามาสเนี่ยไม่เลิศไม่จริงใจ แล้วก็ข้ออ้างไปเรื่อย เราเนี่ยต้องการสู้เพื่อให้ชนะไปเลย แล้วก็จะพยายามช่วยเหลือตัวประกันทั้งหมดออกมา คือตอนนี้ตัวประกันทั้งหมดอ่ะถูกจับไปอ่ะสองร้อยกว่าคน เราก็เลยไม่รู้ว่าตกลงอิสราเอลจะเอายังไง เพราะว่าถ้าทยอยปล่อยมาเนี่ย เอ่อ มันมีปล่อยแบบมีเงื่อนไขมีนัยสำคัญว่าเออหยุดยิงนะนู่นนี่นั่นยอมแพ้แล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ซึ่งถ้าสักคนหนึ่งประกาศยอมแพ้ อย่างเช่นกลุ่มฮามาสประกาศยอมแพ้อย่างเงี้ยมันก็น่าจะมีการหยุดการทำสงครามเนาะแต่เขาก็เลือกที่จะไม่ประกาศอะไรอย่างนั้น ความรุนแรงนะครับของอิสราเอลเนี่ยที่โจมตีตรงฉนวนกาซาเนี่ยยังไม่ถึงที่สุดกำลังจะยกระดับความรุนแรงให้กระหน่ำไปกว่านั้นอีก ซึ่งเราก็เป็นห่วงตัวประกันชาวไทยนั่นแหละว่าเออแบบอิสราเอลก็คือรับๆเข้าไปไหมตัวประกันอะเลิกทำสงครามเหอะ แล้วก็จะได้ปล่อยตัวประกันคนไทยออกมาด้วย แบบเจรจาขอให้ปล่อยออกให้หมด แล้วก็จะหยุดยิงอะไรก็ว่าไป คุณยอมแบบถอยออกมาก่อนบ้างก็ดีเนาะ ก็คิดว่านายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยเขาก็น่าจะมีการไปพูดคุยกับทุกคนแหละ ถ้าเราสังเกตนะจากข่าวอ่ะเขาไปเจอใครเขาพูดหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งนั่นก็คือว่าทางทูตกาตาร์เนี่ยก็ ก็น่าจะจะช่วยเหลือคนไทยแหละ อืม แต่ก็อยากให้คนไทยหลุดออกมาบ้างอ่ะ ให้ฮามาสปล่อยคนไทยเนาะ เพราะคนไทยอ่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งครั้งนี้เลย จริง